เรามาเล่นเอ็นเลน เป็นการทำ challenge เลยโอ้เลย อะไรวะ วางไททันทั้งหมด3ตัว ตามป้าข้างหน้านี้เลยแล้วกัน นะ แต่ว่าข้างหน้านี้เลย แล้วแต่ไปตามมาได้แล้วกัน ใช้งบตามที่เรามีแล้วกันนะผมไม่มี hyper เพราะฉะนั้น ก่อนที่อัพจะใช้สปิเกอร์แมนแล้วก็ท็อกซิก ใช้ตามงบที่เรามีผมไม่มี hyper เพราะฉะนั้น ตามงบที่เรามี คือเราควรใช้ตามงบที่เรามีแล้วกันนะ เพราะตอนแรกผมก็จะไปนั่งหา trade hyper นั่นแหละ แต่ ตื่นเช้ามาดูกำลังจะเข้าไปฟาร์มต่อเลย ฟาร์มเพชรเลย เขาเปลี่ยนราคาเขาเปลี่ยนให้จากตอนแรก1 2,000จะได้เป็น1,000เป็น250คือผมเห็นปุ๊บ ผมไม่ฟาร์มต่อเลย ผมเห็นแล้วผมไม่ฟาร์มต่อเลย ไม่รอดคือเห็นแล้วไม่อยากฟาร์มต่อแล้ว คือเห็นปุ๊บขี้เกียจฟาร์มแล้ว คงแบบฟาร์มต่อไปไม่มีประโยชน์อะง่ายๆนี่ตัวนี้ที่แล้วแหละ นัดต่อกันเลย คือมันใช้เวลาเล่นนานมาก ใช้เวลาเล่นนานมากๆเลย นี่นะครับ คือ รูปมันอาจจะไม่เหมือนในรูปภาพ อาจจะไม่เหมือน เครื่องนี่ ท่านสปีกเกอร์แมน ท่านครับทีวีแมนแล้วก็ ท่านคาเมล่าแมน ตามภาพนี้เลยนะ ไม่เป๊ะไหมไม่เป๊ะไม่เป๊ะหรอกไม่เป๊ะ ลักษณะอะไรมันไม่เป๊ะหรอกนะแต่ จบแค่นี้แล้วกัน หรืออาจจะเป๊ะก็ได้ มันก็ไม่ค่อยเป๊ะค่ายืนอ่ะ คือมันยืนไม่ได้เป๊ะไอ้ตามที่ต้องการ นี่ต้องอย่างนี้นี่ นี่ ก็ถือว่าได้อยู่ คือเหมือนในรูปภาพอยู่ ผมก็ขึ้นอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็ยังขึ้นอยู่นะ ออกได้ละ คนตัดก็คนเดียวกัน คนทำคลิปก็คนเดียวกัน คนนั่งเล่นเกมก็คนเดียวกัน คนอัพโหลดก็คนเดียวกัน ผมทำทุกอย่างเลย หรือเวลามันนั่งตัดมากเลย หลับ จะรอดไหมมารอดูกันเลยนะครับ จะรอดไหม ไม่น่ารอด ผมนี่แหละไม่น่ารอด ไปแล้วบายบาย